รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของผีเสื้อนะครับ วันนี้เราไปเจอผีเสื้อหลังบ้านก็เลยเอามาดูว่ามันเป็นชนิดไหนนะครับ ก็คือเอามาดูเลยตั้งแต่วันวันที่เราเจอนะครับ จนถึงเป็นตัวออกมานะครับ เราก็รู้ว่าอันนี้มันคือผีเสื้อถุงทองนะครับ นี่คือมันกำลังลอกคราบอยู่นะครับสรุปแล้วนะครับจากดักแด้เป็นผีเสื้อเนี่ยใช้เวลา เอ่อ ยี่สิบ วันนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ แต่อายุของมันทั้งหมดโดยรวมก็คือประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ ก็หลังจากที่มันเป็นผีเสื้อก็มีอายุอีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ หลังจากที่มันมันเป็นผีเสื้อเนี่ยมันก็จะหากินอาอาหารตามดอกไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ช่วงชีวิตของมัน ก่อนหน้านั้นก็คือมันเป็นเป็นไข่นะครับ หลังจากที่ผีเสื้อผสมพันธุ์แล้วก็ไปวางไข่ ก็จะมีอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันประมาณนี้ครับ มันก็จะลอกคราบมาเรื่อยๆ จนตัวโตนะครับ จนถึงระยะจำศีลก็คือเป็นดักแด้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเรามาดูวงจรชีวิตของมันนะครับ ผีเสื้อถุงทองธรรมดานะครับ จะมีปีกคู่หน้าสีดำนะครับ มีปนเหลืองเล็กน้อยนะครับ ส่วนคู่ที่สองจะเป็นสีเหลืองนะครับ ลำตัวจะมีสีสดใสนะครับ สีสะดุดตามากๆนะครับ สกุลผีเสื้อถุงทองนะครับ ประเทศไทยมีอยู่สามชนิดก็คือผีเสื้อถุงทองธรรมดานะครับ สอง ผีเสื้อถุงทองป่าสูงนะครับ แล้วก็สาม ผีเสื้อถุงทองปักใต้นะครับ ผีเสื้อถุงทองธรรมดาสามารถพบเห็นทั่วไปนะครับ ทุกภาคของประเทศไทย ลักษณะเด่นคือปีกคู่หลังสีดำ ปีกคู่หน้าสีเหลืองนะครับ เราจะเห็นผีเสื้อถุงทอง ได้ ง่ายๆนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาคมนะครับ ตัวหนอนชอบกินใบ ใบกระเช้าสีดานะครับ กระเช้า ฝีมด กระเช้าถุงทอง ซึ่งเป็นไม้เลื้อยที่พบตามพื้นป่าทั่วไปนะครับ หลังจากที่เขาเป็นผีเสื้อนะครับ เขาก็จะไปวางไข่นะครับ หลังจากวางไข่ก็จะเป็นหนอนนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ห้าระยะ หกระยะนะครับ ระยะที่หกนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวหนอนเต็มวัยนะครับ แล้วก็จะ ลอกคราบนะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นในภาพนะครับ ก็คือกำลังลอกคราบเพื่อที่จะเข้าสู่ระยะจำศีลก็คือเป็นดักแด้นะครับ หลังหลังจากนั้นนะครับประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ที่เรานับ นับวันจากตัวนี้เลยนะครับ ยี่สิบ วันนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้ว สิบแปดถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ที่เขาเฉลี่ยกันมานะครับ บางตัวอาจจะเร็วกว่า หรือบางตัวอาจจะช้ากว่านะครับ อยู่ที่ ความสมบูรณ์ของแต่ละตัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นผีเสื้อสวยๆ ออกมาบินให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือที่อื่นนะครับ สำหรับ วันนี้ก็มี เรื่องที่จะนำให้คุณผู้ชม ได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพต่างๆ โดยรวมต่อเลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ